เอาสบายดีสบายดีพี่น้อง มื้อนี้บ่าวไล่สิมาจูบน้องนะเอาป้ามื้อนี้ สิมาดูดน้องมื้อนี้นี่น้องใหญ่ ก็น้ำก็หลายเติบพี่น้องเอ้ยเพราะว่าซื้อโป้มมาใหม่อู้ป้า เห็นบ่ มันตื่นสิจูบมันมันตื่นเลย ป้าเริ่มขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย สิมาดูดน้องเอาป้ามื้อนี้ จูบน้ำจูบน้ำจูบน้อง เพราะว่าซื้อ ซื้อนั่นโป้มมาใหม่เดี๋ยวสิ ถ่ายเบิ่ง ถ้าสิมาจูบน้องมื้อนี้เอาป้า แซ่บๆนำกันพี่น้องเอ้ย เขาจะจูบสองน้อง ให้จูบสองน้องอันนี้น้องใหญ่แล้วก็น้องตัวนี้น้ำนี่ มีน้องตัวนี้น้ำเอาสีป้วมมาใหม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวใส่เบิ่ง นี่ตัวนี้น้องน้อยตัวนี้กับบ่น้อยได้ใหญ่เติบพี่น้องเอ้ย มาลุ้นนำกันว่าสิได้ป้าหรือบ่นี่ นี่ป้วมเขาซื้อมาใหม่ สิมาดูดน้องได้มื้อนี้ สามปีดูดเทื่อหนึ่ง สามสี่ปีแล้วบ่ได้ดูดนี่ มันรวมกันว่าสิได้ป้าหรือบ่นี่ มีสามน้อง ผุนน้องหนึ่งแคมผู้พุ่น เมาสาตัวเองมื้อนี่ นี่ โป้มเขาซื้อมาใหม่ ท่อโป้ม เพราะว่ายังเอารถไถ มาดูดอยู่ ซื้อมาใหม่ๆโป้มนี่ พี่น้องเอ้ยแพงขนาด นี่ สองน้องมื้อนี้มื้อนี้ดูดน้องนี่แต่สิบกจังมือแล้วพี่น้องเอ้ย จักจักคืนจังมือแล้วสิบกนี่ เดี๋ยวมาลุ้นนำกัน เดี๋ยวสิมา ป้าจักสิได้บ่ได้กันน้องใหญ่เติบคือสิได้อยู่พี่น้องเอ้ย ไทยมา เดี๋ยวสิมา อันนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย เอา กำลังเริ่มพี่น้องเอ้ย เริ่ม เยี่ยมเอาป้าน้อง น้องใหญ่
พี่น้องเอ้ยมื้อนี้จูบน้องกันคักเด้อมื้อนี้สิบอกผู้ใดงุมป้าพี่น้องเอ้ยจูบน้องแซ่บๆเสียดกินแซ่บๆเลยพี่น้องผู้ใดงุมป้าพี่น้องเอ้ย คักโลดมีปลาคอมีป้ายังมีก็มีนี่พี่น้องกำลังสิบอกนี่พี่น้องเอ้ยสิบอกแล้วพี่น้องเดี๋ยวเราจะกินพี่น้องเอ้ย โอ้ท่านอดทนเนาะพี่น้องเอ้ยพอได้แสบพี่น้อง
กำลังจูบเนาะ
เหนื่อยอยู่นะคือเขานี่ โอ้บ้าจูพี่น้องเอ้ยอันนี้แซ่บบ่ แล้วจูบพี่น้องพี่น้องจูบพี่น้องเอ้ย จูบแล้วพี่น้องเอ้ยจูบพี่น้อง พี่น้องพี่น้อง โอ้มัน มีปลาอะไรเลย
ท่านบกเนาะ แล้วรอฐานบก แต่น้องสองน้องหลายน้องเลยน้องใหญ่น้ำเลย
น้องไงน้ำพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว ประมาณอีกสองชั่วโมงคือสิบกเพราะว่าน้องก็เลิกเติบแล้วนี่
นี่มันปลาใหญ่พี่น้องเอ้ยแก้มคุกปลาใหญ่พี่น้อง หักโลดแก้มคุกปลาใหญ่พี่น้อง แก้มคุกปลาใหญ่พี่น้องเอ้ย
ถ้าจูบลงห้องเลย เอาพี่น้องอู้น้องความลึก แต่ว่าป้าว่าท่านได้ ติ้งโฟโต้พี่น้องเลย มาลองเบิ่ง
ไงกูไปล่ะ
น้องเริ่มบกแล้วมันมันเริ่มอะไรมาเนี่ยเลย ป้าน้ำกำลังบกพี่น้องเลย ไปไปหาสวิงไปไปไปบอกว่าได้
ไม่นี่มันโอ้ไม่ต้องมาคุณนะ
ไปปลามันลงมาเองมัน
เออมึงทายเอาตะกี้โล
เห็นแล้วเห็นแล้ว
แหน่โอ้ยตีนแล้วบ้างน้ำใช่ใช่
เอา
ดูสิ แต่สิกระโดดจะบ่ขึ้นว่าน้ำมึงน่ะ
เก็บคืนนี้ไหมเก็บออก
เฮ้ย
ปลาปลามันลงมาตามน้ำว่ามัน
โดนทางโดนนี้จะไปเหยียบไปเหยียบนะ
ขึ้นอยู่บ่น้ำมันขึ้นอยู่บ่
น้ำขึ้นอยู่บ่
ขึ้นอยู่บ่น้ำพัน ยับออกซ้ายยับออกตายลงเลย
โอ้
ปลาตัวเดียวเลิก
ปาก เห็นแต่ตัวเดียวนี่ฮะแหละ
บรรทุกลายได้มันแรงขึ้นลายขนาดนั้นเลย
สอง
อย่าไปไกล
ปลาตองเว้ย
อย่าไปไกล
ปลาตอง
ยับออกที่ค่ำมาที่เขาห้อยตีนโตดขึ้นเอง
แล้วออกแม่งไงครับ แต่มันลงมาตามน้ำ
ควัดออกควัดออก เออใส่กระลุ่ม กระลุ่มไป
ใส่ใส่หัน ค่อยๆควัดน้ำออกทำแหละ
ควัดออกควัดเออควัด ควัดออกมา
โอ้ โอ้ใส่เบิร์ด
ควัดควัด
ปั๊มปั๊มมาปั๊มโดดมามานี่ฮะ
ยับออกกันนะยับออก
ออกเต่าหันน่ะ
ควัดควัดนะ
ออกว่าในชุดนี่
ควัดควัดควัดออก ก็พอแล้วครับเรา ตัวได้
เอ้า
ครบหลายแล้วนี่ ฮะ นี่ โอ้ ปลาเผาลงมัน
เผาลงก็
เยอะเลย ปากสุปากสุปากสุปาก ปากกับแม่งคำ ปากเอา โอ้โหเอาเอา
นี่ตีไฟกับพี่นี่
โอ้ย
ปลาคอตัวเดียวเอาอย่าง
แช่กุ้ยกุ้ยเหยียบบางอย่างดีกว่าเฮ้ยกูก็จับบ่เดียว
นี่ครับนี่พอเดี๋ยวไปอย่าลงอย่าลง
คนเหยียบมันหมุนต้มแม่ มันหมุนต้ม
ปากสุปาก
ได้บ่ละป่าก็ห่อฮะกิ๊กกิ๊กไปยิงก่อนบัดนึงบัดนึง บัดเดียวบัดเดียว
ต้มแซ่บที่หัว
เออมันมันได้เลยบัว
สุลงสุลงมาดิ
เออกูเที่ยวเนี่ย
ยาหัวไปนะ ปลาดุก
ไปละ โดดใส่โดดใส่
เอาเลยครับเออเออได้ปะโอ้ได้ปะครับ
มันเข้านี่นี่ นี่นี่นี่
ได้ปะเนี่ย
เออ
เออ โอ้ สุดไปพุ่น
นี่ที่เลือดออก
บีบออกแล้วก็ล้างแม่เลยครับเนี่ยเจ้าปกระเซ้าเองมาเลย
ปลาดุก
ไปจับปลาดุกวะฮะ
จะได้จะประตูปลาดุก
มันบ่หูเลย มันบ่หูเลยปลาดุก
เออนั่นแหละเสื้อให้ เสื้อให้นี่
ลุงไม่พูดมาลุงไม่
เฮ็ดปลาดุกไรฮะนั่งอยู่นะฮะ
ลูกบอก อย่าไหม
เฮ็ดหลายโตแล้วปลาดุก
ป้าป้า
ล่างแม่เลย
ป้ากินแย่งหนึ่งพวก อย่างมันพวกจะเอาวัน
พุทธ
ควัดลงมา
ฮะเอาสมบัติข้ามมันใส่นั่นเพื่อนทำเลย
แม่แม่แม่ขึ้นขึ้นที่นี่ปลุกตัวนึง
ค่อยๆเลยค่อยๆนะพอลงแล้วมัน ไล่ได้อ่า มันอยู่มันอยู่กลางพวก น้ำท่วมบกนี่
ไหนบริกินมองอะไร
ตัวเดียวเนี่ยเอามันซะเอามันเพิ่งหัน เออเออ มันลงมาดิครับ
ขึ้นบ่ล่ะ บ่ขึ้นบ่ดิ
ฮะ
แลขึ้นไปล่างแม่แหละ
เดี๋ยว
มันหมุนสิกู มาดูซะ พอได้ปลาดุกมึงอยาก ผมมันจะปลาดุกเหรอมันปัก มันไปหมดแหละ
นะ
วิ่งมัน <laughs>
ครับ ครับ
ควันมาลงไว้ควันมา
เอาปลาปากปลาปกปลาดุกหลายพี่น้องเอ้ย โอ้กำลังเริ่มบก ปลาต้องก็หลาย
หน้าป่ะ
เฮ้ยปลาดุก ปลาดุกหลายเด้อปลาดุกนี่เด้อ
มิงมาจับมิง
ระวังปลาดุกเด้อปลาดุกหลายเด้อ
มิงมาจับนี่ ไปไว้ ไปไว้มิงมาจับนี่ เออกูบักกูหรอก ว้าวโดนจริง
จะลังป่าพี่น้องเอ้ย สุลงสุลงเด้อ พามันไหนก่อน
เออแป๊บนึง
สุลงสุลงพามันนั่น
จับไปมิงจับไปจับไป
ปะต้องก็หลาย
นั่งจับอยู่แล้วนั่งจับอยู่แล้ว
ปะต้องหลายนี่ปะต้อง
มาได้ มาสองแม่ที่จะได้ยังไม่แม่ถักเอามาปล่อยอยู่ โรงเรียนโรงเรียนเออค้างมา บ่บ่อยู่ดอกว่าเลย กวาดกวาดเบิ้ง
ปลาดุกปลาดุก
ระวังปลาดุกเด้อ ปลาดุกปลากระเรียนก็ได้เด้อปลาคือปลาคือ บอก บอกจับจับ
สุลงเด้อสุลง
โอ้มิงมิงมิงจังนั้นน่ะ ได้ได้ได้แล้ว ไปแล้ว
ระวังเด้อปลาขะแยงเด้อ ระวังพวกปลาขะแยงเด้อ
เออ ว่าขึ้นเรียน
ปลาขะแยงเด้อ
มาแน่
เด้อ เอาใส่พี่
อย่าลงเด้อ
ครับจะลงจะลง
อย่าพาลูกเหยียบอย่าพาลูกเหยียบ
พาลงเหยียบเลย
อย่าลง
อย่าพาลูกเหยียบเฮ้ยป้าเต้นนะ
ว่าปลาดุกมันติด
อย่าพาลูกเหยียบทุกคำ
เอาไปตัดป้าไว้ก่อนเนาะ ไปพุ่น
อย่าพาลูกเหยียบ
ไปตัดป้าไว้
กดกด
เฮ้ย เอาต้องข้างไว้คนนี้นะ
เอานะไม่ไม่ไม่กระตก กระตก
ต้องหลายอีกต้อง
เออข้างไว้แม่พันกระดูก
ปรากฏปรากฏเอาไปดู
บ้าน
โอ้ปะตอง ปะตองหลายอีหลี โอ้ เล็กน้อยถ้าสิเอาเล็กน้อย
ยิงมาพูหน่อยพูหน่อย
พอใหญ่
เอาไปไว้
อยู่ที่นั่นตัวนี้ก็
กด
ฟ้าจะผ่า
กดลงกดลงหามันตั้งหัน
เอาเลย
โต้ ลูกมาเลย เอาแม่
เอาไปใส่พี่
ลงได้ได้ได้
พาลงพาลง จะลงแม่กี่ครับแล้วไม่เขาให้กิน
ปรากฏ ปรากฏไง
พอพอ
ได้มากเลยได้ โอ้มาดูไปกับตีกู มันปักพริกในหนึ่งนี่ กูเจ็บ มาดูมันอยู่งานนี่คนลงเลย มันปักพริกในหนึ่งนี่
อ่าตัวแหละ
นี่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 
โอ้
เอานี่นะพี่กูก่อน นี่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  เออ
ปลาดุก
กูดูดู มานะ
ปลาดุกเลย
มาเด้อมาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ มึงบอกว่าที่บ้านนี่ มาเลยมาเอาบ้านไหนแยกกันนะ
ลงมาลงพี่ลงมาพี่ ลงมาทั้งพี่
โอเค
ลายค่ะ
น้องใหญ่
ตัวน้องใหญ่ตัวมันจะพยายามมีแต่ปลาใหญ่
มาดิ
แม่ปลาตองน่ะ
อันนี้ลงไหม อันนี้เอาปลา
เอ้ยกระซ้ำหัว
ปลามันแตกตัวนี้